คำสั่งตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตลงนามโดยพลตำรวจตรีเสริมพันธ์สิริคงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดให้ผู้กำกับการตำรวจสถานีภูธรป่าตองพร้อมกับรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามรองผู้กำกับการสืบสวนสารวัตรป้องกันปราบปรามและสารวัตรสืบสวนรวมห้านายโดยให้ขาดจากตำแหน่งเดิมไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต หลังเมื่อวานนี้ชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจฝ่ายปกครองบุกจับสถานบริการในซอยถนนบางลาป่าตองอำเภอกระทู้ขายบริการทางเพศเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจำนวน หก คนและจับผู้ดูแลสถานบันเทิง สอง คนฐานความผิดค้ามนุษย์แสวงหาประโยชน์ทางเพศโดยมิชอบจากเด็กและตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตขณะนี้ผู้ต้องหาทั้งสองคนนั้นยังให้การปฏิเสธ ตำรวจจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยว่าที่ผ่านมามีการดำเนินการตรวจสอบสถานบริการมาโดยตลอดแต่กรณีนี้แตกต่างจากที่ผ่านมาเพราะว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจึงมีการประสานงานกับองค์กรต่างประเทศในการร่วมตรวจสอบและเป็นที่มาของการจับกุมในครั้งนี้ ส่วนการสืบสวนขยายผลไปยังกลุ่มผู้ที่คาดว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้าประเวณีเด็กขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลและประสานกับองค์กรต่างประเทศรวมทั้งฝ่ายปกครอง